อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามผ่าน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ คุณวีเข้ามาถามว่า เอกสารใดบ้างที่เกิดก่อนใบกำกับสินค้า เกิดก่อนใบเสร็จรับเงินและใบแจ้งหนี้นะครับ ผมก็จะเดาได้ว่าคุณน่าจะเป็นผู้ซื้อนะครับ เพราะว่าคุณได้รับใบแจ้งหนี้มา คุณได้รับใบเสร็จรับเงิน ได้รับใบกำกับสินค้ามา คุณถามว่าเอกสารอะไรที่มันเกิดขึ้นก่อนไอ้3ใบนี้
ค่ะ
ก็อยากให้คุณเจี๊ยบช่วยอธิบายถึงต้นตอ ก่อนหน้านี้ว่ามันมีเอกสารอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ค่ะก็เริ่มจากฝ่ายคลังสินค้านะคะอาจจะขาดแคลนสินค้าหรือวัตถุดิบนะคะหรือบางทีเนี่ยอาจจะกลัวว่าสินค้าแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการ ของลูกค้านะคะเขาก็เลย ออกใบขอซื้อให้กับฝ่ายจัดซื้อเพื่อที่จะให้ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยจัดหาสินค้าแล้วก็วัตถุดิบให้หน่อยค่ะ
ดังนั้นใบแรกก็คือใบขอซื้อ
ค่ะที่ออกโดยฝ่ายคลังสินค้านะคะ
เมื่อฝ่ายจัดซื้อได้รับใบขอซื้อแล้ว ฝ่ายจัดซื้อเขาจะทำหน้าที่ยังไงต่อ
เขาก็จะไปจัดหา ผู้ขายหรือผู้จำหน่าย นะคะ
ก็คือไปหาบุคคลภายนอกที่จะทำการขายสินค้าให้
ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อครับ
ในการจัดหาเนี่ยเขาก็จะโทรไปเพื่อร้องขอให้กับผู้ขายเนี่ยออกใบเสนอราคามาให้ ว่าสินค้าแต่ละชนิดหรือวัตถุดิบแต่ละชนิดเนี่ยมีราคาเท่าไหร่สเปคเป็นยังไงตรง กับความต้องการของเขาหรือเปล่านะคะหรือมีความเหมาะสมไหม
โอเคก็คือจะได้รับใบเสนอราคาจากบุคคลภายนอกมา
ค่ะ ค่ะ
ใบเสนอราคาก็จะเป็นใบที่2แต่ว่าเป็น เอกสารที่ได้รับจากภายนอก
ค่ะ
โอเค เมื่อได้รับใบเสนอราคามาแล้ว ฝ่ายจัดซื้อทำไงต่อ
เขาก็จะเปรียบเทียบราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะ ออกใบจัดซื้อ
ออกใบจัดซื้อ
ค่ะหรือใบสั่
ไอ้ใบจัดซื้อ
งซื้อเนี่ยค่ะ
ใบสั่งซื้อก็จะเป็นใบที่3ซึ่งเป็นเอกสารที่เกิดขึ้นภายในองค์กรเอง
ใบที่สาม ค่ะก็
ทำขึ้นมาออก
ออก
ใบสั่งซื้อ
ค่ะออกให้กับบุคคลภายนอก
ก็คือส่งไปให้กับผู้ขาย
ค่ะส่งไปกับให้กับผู้ขายนะคะที่เขาต้องการ
เมื่อส่งไปให้กับผู้ขายแล้วแล้วยังไงต่อ
เมื่อผู้ขายได้รับใบสั่งซื้อจากฝ่ายจัดซื้อแล้วนะคะเขาก็จะจัดเตรียมสินค้าแล้วก็วัตถุดิบตามที่เราต้องการ แล้วก็พร้อมกับการออกใบกำกับสินค้าถ้าเกิดเป็นการชำระเงินสดเขาก็จะออกใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี หรือบางทีเขาอาจจะมีการสแลชใบแจ้งหนี้ด้วย นะคะแล้วก็ ส่งมาพร้อมกับสินค้าให้กับทางบริษัทเรา ค่ะ
โอเค ดังนั้นคำตอบก็คือใบอะไรที่เกิดขึ้นก่อนใบแจ้งหนี้ใบเสร็จรับเงินและใบกำกับสินค้า คำตอบก็คือ 1 ใบขอซื้อ
ค่ะ
2 ใบเสนอราคา
ค่ะ
3 ใบ
สั่งซื้อ
สั่งซื้อ
ค่ะ
3 ใบนี้นะฮะที่จะเกิดขึ้นก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็อันนี้พูดโดยคร่าวๆนะฮะ
ค่ะ
ในรายละเอียดอาจจะมี เอกสารอื่นๆอีกนะฮะแต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็จะมีไอ้3ใบนี้ที่เกิดขึ้นก่อนใบแจ้งหนี้ใบเสนอเงินและใบกำกับสินค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษานะครับที่เข้ามาถามผมนะครับคุณวีน่าจะเรียนอยู่ในระดับ ไม่เกินมหาวิทยาลัยนะครับเข้ามาถามก็จะเป็นประโยชน์กับการเรียนในลำดับต่อไป
ค่ะ